สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เมื่อวานผมมีเข้าทองไปนะครับ แต่ว่าโดนไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงจบแล้วครับ สร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าไม่ได้รอภาพย่อย สามสิบ นาทีเขาสร้างแนวรับนะครับ เพราะว่าเข้าไปก่อนนะครับ ก็เลยโดนไปนะครับ นี่นะครับที่จุดนี้นะครับ เมื่อวานผมเห็นแท่ง หนึ่ง ชั่วโมงเขากลับตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เขาสร้างแนวรับนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงกลับตัวนะครับ ผมก็เลยเข้าไปเลยนะครับ แต่ทีนี้เราไปดูใน time frame สามสิบ นาทีนะครับปุ๊บสามสิบ นาทีเราจะเห็นว่าหลังจากที่แท่ง หนึ่ง ชั่วโมงจบแท่งใช่ไหมครับเขายังไม่ได้สร้างแนวรับเลยเห็นไหมครับ แล้วเขาก็กระชากลงมาเลยนะครับ ผมก็ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มผิดแผนนะครับ ก็เลยรีบออกไปก่อนไม่งั้นโดนหนักกว่านี้นะครับ ตอนแรกผมตั้ง stop ไว้ที่แถวๆนี้นะครับ ก็คราวหน้าหลังจากที่ หนึ่ง ชั่วโมงจบแท่งใช่ไหมครับ เราควรจะเข้าไปดูในภาพเล็กนะครับ ให้เขาสร้างแนวรับก่อนนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เราจะเห็นว่าใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ ยังไม่มีการสร้างแนวรับเลยนะครับ ผมก็เลยพิจารณาออกไปก่อนนะครับ แล้วเขาค่อยมาสร้างแนวรับตรงนี้แล้วก็ impulse ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นเป็นจังหวะผิดพลาดนะครับ แต่คราวนี้ผมก็ รู้แล้วนะครับว่าไม่ไม่ควรเข้าหลังจากที่ หนึ่ง ชั่วโมงกลับตัวทันทีนะครับ นี่นะครับเมื่อวานก็โดนไปนะครับ ก็สำหรับพี่ๆที่มองภาพ หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่า สี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ผมคิดว่าควรที่จะรอ time frame เล็กเขาสร้างแนวรับก่อนนะครับ แล้วค่อยหาจุดเข้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ